ก็สวัสดีคุณดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะครับผมในคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Samurai Warriors สอง Xtreme Legends นะผมมาซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บอาวุธของตัวละคร Masamune Date นะผมเล่นระดับ Hard นะแล้วก็นี่เลย ด่านที่ ห้า ของเขานั่นเอง ลืมชื่อแล้ว <laughs> อ่านไม่ทัน ภารกิจการเก็บอาวุธของ Masamune Date ก็ง่ายๆผมที่ผมทำนี่ไม่ใช่นะเพราะว่ามีคนขอเข้ามาไงก็เลยทำให้เลยกันผมก็เพิ่งเล่นจบมาหมาดๆเลย นี่ผมเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน อืม นี่อาวุธธาตุไฟ กาด ไม่เอา หลายคนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรผมถึงไม่เอาบอดี้การ์ดไปนะทุกคนนะภารกิจของมาซัมเนะในการเก็บอาวุธขั้นที่สี่นะผม
The Dragon of Oshu will devour the Tokugawa.
เราต้องสังหาร แม่ทัพทุกคนด้วยตัวเราเองนะทุกคนนะอ่า
I've always wanted to kill a dragon.
เราต้องสังหารตัวเราเองและการ์ดผมเนี่ยมันเวล มันตันนะไง
Come and get me, kid.
นะตีแรงโคตรๆนะ
Your taunts mean nothing,
เดี๋ยวมันจะไปล้าผมเอาแล้วผมจะไม่ได้นะภารกิจมันจะไม่ผ่าน
imbecile. Don't bother with a central garrison.
โอเค จริงๆไปตรงกลางได้ทุกคนแต่ผมไม่เอาดีกว่านะ หลายคนจะสงสัยว่าเพราะอะไรถึงไม่ไปตรงกลาง
I wasn't kidding when I told you I'd conquer this land.
ตรง กลางเนี่ยมันมุซาชิมันอยู่ทุกคน ถ้าเรา เข้าไป หามันตรงๆเนี่ย
You want to see it happen?
มันจะ ติด buff นะผมอ่ะแต่ถ้า
All you gotta do is live long enough.
เรามาเคลียร์ไอ้แม่ทัพเนี่ยที่อยู่ทางฝั่งขวาและซ้ายของแผนที่ทุกคน
Kojuro will be here soon with reinforcements.
มันจะออกมานะมุซาชิจะออกมานะ แล้วจะขึ้น cutscene ที่ว่าเออไซกะมากุอิจิเนี่ยจะสั่งทหารให้ยิงปืนนะผม ก็เหมือนกับว่ามุซาชิมันติดกับดักเราแหละนะ เออ แล้วมันก็จะไม่ติด buff ด้วย เผื่อใครที่แบบเพิ่งจะเล่นจบมาๆอยากจะได้อาวุธเลยไง
Miyamoto,
ก็เอา trick นี้ไปใช้ได้ผม
formidable swordsman.
trick นี้มันมันง่ายเพราะบางตัวนะ บางตัวแม่งก็ยากยากนะทุกคนนะ
Why are you running away from me?
ภารกิจนี้ไม่จำกัดเวลาทุกคนนะ สังหารแม่ทัพทุก คนด้วยตัวเราเองนะ
I didn't think anyone had a worse temper than Masamune.
แต่ว่าไปปั้นมันนี้หน่อยก็ได้ เพราะว่าด่านนี้เราต้องเจอกับทาดากสึฮอนดะด้วยคนนะ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าฮอนดะเนี่ยเป็นตัวโกงนะ มันเป็นตัวโกง มันถึกใช้ย่อยเลย เราก็ต้องอัพมานิดนึงก็ได้ให้มันตีแบบเออมันสมน้ำสมเนื้อหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้กว่าจะตายเราจะตายซะก่อนนะ นี่ก็มาเคลียร์ตรงนี้ทางนี้จะมีแม่ทัพรู้สึกจะมีเข้ามาสองคน ถ้าจะไม่ผิดนะ มีภารกิจขึ้นด้วยว่าเราให้ทำให้เราทำการยึดที่นี่ทุกคนนะ
Look out! Here I come!
มาซัมนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่ว่ามันดีตรงมีข้อดีอยู่หนึ่งก็คือตรงที่ว่า ในการโจมตีปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันสามารถทำลายการ์ดได้เลยนะผมนะ ซึ่งมันก็คือท่าที่เอาไว้ combo กับที่ท่าที่สี่นั่นเองนะ การโจมตีครั้งที่สี่เขาเนี่ยจะเป็นการยิงปืนใส่ศัตรูซึ่งถ้าศัตรูบล็อกอยู่เนี่ยศัตรูจะกาดแตกและเสียจังหวะนะผมถ้าเรากดสามเหลี่ยมชาร์จเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อยิงทันทีเป็นเหมือนกับว่าเออชาร์จปืนแล้วยิงไปรอบตัว
Nice work, Masamune. Show 'em you mean business.
เนี่ยเห็นไหม สังเกตว่าทำไมถึงไม่โดนแม่ทัพนะทุกคนนะถ้าสมมติว่าเรายิงยิงทำให้กาดมันแตกได้เนี่ย ไอตัวกระสุนนั้นก็จะโดนแม่ทัพเต็มๆนะถ้าผมสังเกต
Come to me, and I'll just have to bring the pain
แต่ในความคิดผมเนี่ยเออมาซัมนี่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่เก่งนะผมยังไม่ใช่ตัวเก่งมากเนื่องจากว่า move list เขาเนี่ยมัน มันยังไม่โอนะ ช่วง move list ท้ายๆนี่เขาจะตีเป็นแบบตีเดี่ยวๆนะทุกคนนะ ก็คือยิงกระสุนแบบทีละนะทีละนะใส่ศัตรูรายเดียวแล้วแหละโอกาสซึ่งแบบว่า ถ้าเราโดนลุมนี่เราก็เอาตัวรอดยากนะถ้าแบบโหมดยากจริงอ่ะมันเอาตัวยากจริง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่
Looks like we're up. Ready your rifles.
ถ้าให้เปรียบเทียบอะอย่างฮันโซเงี้ยฮันโซเป็นตัวเป็นนินสายนินจาบางหน่อยแต่ว่าไทยสามเขาอ่ะมันกว้างมากมันกว้างมากทุกคนนะ ผมเลยชอบเล่นมากกว่านี่ไงมูซาชิแม่งออกมาละ แล้วมูซาชิจะไม่ติด buff นะผมมันจะไม่ติด buff นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปหามันแบบตรงๆตอนทั้งๆที่มันยังไม่ออกมาเนี่ยเรามันจะติด buff นะทุกคนนะซึ่งสู้ยากนะ สู้ยากนิดนึงมันจะตีโคตรโคตรจะแรงอ่ะ
Make sure the enemy doesn't get a hold
แล้วก็ถึกด้วยนะ คือถามว่าคือมันก็มีบางท่าแหละที่ว่าตัวเออมาซัมนี้มันตีกว้างก็จริงนะแต่ผมมองว่าถ้าสู้เดี่ยวๆอ่ะมาซัมนี้โกงกว่า มาซัมนี้จะโกงกว่าการสู้แบบเดี่ยวๆมากด้วยความที่ว่า ท้ายสี่เขาเนี่ยมันจะเน้นใช้กับศัตรูที่มันกาดอยู่ต่อหน้ามันอะ
Show 'em you mean
ชัวร์ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้ากาดมันแตกแล้วเรากดชาร์จทันทีเนี่ยคือมันโดน damage แน่ๆทุกคน มูซาชิ เมียโตะมูซาชิเห็นไหมครับมันไม่ติด buff นะ วิธีดูวิธีสังเกตว่าศัตรูติด buff อะไรดูครับว่ามันมีออร่ารอบตัวเปล่าถ้าไม่อย่างนี้คือมันไม่ติด buff ไง <laughs> เออแค่นั้นจริงๆแล้วมันก็จะโคตรจะบางเลยบวกกับเรามีเอฟเฟกต์โจมตีคูณสอง
Thanks.
น่ามูซาชิมึงนักดาบที่เก่งเหรอหืมหืมหืมถ้าไม่ตายใช้ปืนไป ถ้าไม่ตายก็ยังไม่ดีนะเนื่องจากว่ามันไม่ยิงทะลุนะมันจะยิงเฉพาะตัวที่อยู่ตรงหน้ามันอะ damage จะเข้าถึงเฉพาะตัวตรงหน้ามันเลย
Sword
เออเนี่ยก็เป็นข้อเสียของมาซามุเนะเลยนะ
Defied its master.
เป็นข้อเสียของมาซามุเนะเลยคือไม้ตายมันไม่ทะลุนะผมอ่ะมันจะโดนเฉพาะ damage ที่อยู่ตรงหน้ามันหรือ damage อะไรก็ตามที่มันสามารถเข้าไปถึงตัวตรงหน้ามันจะเข้าไปตัวนั้นจนกว่ามันจะตายแหละเออ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ก็อย่าไปปั้นตอนทำเรื่องกันอ้อแล้วคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ลง Dynasty Warrior ภาคที่ห้าเนื้อเรื่องจูล่งต่อที ผมสารภาพในคลิปนี้แล้วผมว่าผมไม่ไหวจริงๆคนนะ คือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าเวลาผมเลือดมันน้อยเนี่ย ผมไม่สามารถจะหาเลือดเก็บได้ถึงเก็บได้เลือดมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะผมคือได้มาก็เหมือนไม่ได้เลือดอะทุกคนนะ ผมเลยต้องยกเลิกไปนะการที่จะทำเออเนื้อเรื่องตัวละคร แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นการเออสอนเก็บไอเทมทั้งสำหรับคนที่เล่นบน Xtreme Legends แล้วก็คนที่เล่นเอ่อบนภาคหลักด้วยนะ เออมันมีวิธีเก็บแบบสองวิธีนะผมมา
He would have been given a life of luxury under his.
อือหืออือหือโดนกระสุนปืนโอ้โหกระสุนพวกนี้อย่าไปโดนนะคนมา stun นะ ถ้าผมเล่นแรกๆมันติด stun นะคนถึงเราจะไม่ถึงเราจะไม่ต้องท้าเนี่ยแต่ว่า damage เราลดเลือดเราลดวูบไปนะตรงๆเห็นปะอยู่ดีเลือดผมจะไปครึ่งหลอดแล้ว นะ อันตรายจริงๆอันตรายจริงๆ
You never had a chance!
หลังจากที่เคลียร์นู้นมาเราต้องมาทางนี้นะทุกคนนะนะไม่ต้องไปเข้าไอ้ตรงป้อมนู้นนะเพราะว่ามันปิดล็อกไว้อยู่นะ แต่พอเข้ามานี่ปุ๊บเดี๋ยวประตูจะปิดนั่นไงประตูปิดนะมันจะขังเราไว้จนกว่าเราจะเคลียร์ที่นี่เสร็จ ก็จะมีฮันโซฮัตโตริโผล่มาและเอสึก็จะไปโผล่อยู่ข้างนอก นี่ครับผมมาเวลาเล่นอย่าเอาบริการนะทุกคนนะถ้าคุณปั้นบริการไปแล้วอย่าเอามาเด็ดขาดนะเพราะว่าไม่งั้นเออมันจะไปมันมีสิทธิ์จะลาดคุณนะ บริการมันจะตีแรงขึ้นแล้วบวกกับถ้าเวลยิ่งตันเนี่ยมันยิ่งตีแรงนะ และคือบริการผมเนี่ยมันเป็นนินจาเออมันเป็นนินจาสาวและนินจาอย่างรู้ๆกันว่ามันมีความสามารถในการโจมตีที่โคตรจะแรงมากนะ เป็นการโจมตีที่แรงมากพร้อมจะลาดคุณได้ทุกเมื่อผมไม่ตายว่ะอะไรตายเหอะเออตายเวลสามสิบเก้า เนี่ยผมเวลเวลเห็นไหมว่าผมเวลยังไม่ถึงสี่สิบเลยนะก็เราก็มาเก็บได้แล้ว ง่ายๆ เพราะด่านมันมันก็ไม่ยากเลยหรอกยกเว้น Dream Mode นะนั้นยากจริง
Now is the time! The main camp is
ตัวละครไหนที่ เก็บไอเทมใน Dream Mode นี่คือคุณต้องคิดหนักแล้วล่ะนะคุณต้องไปปั้นมาก่อน ผมบอกได้เลยผมว่าตัวละครในเกมนี้นะ บางตัวการเก็บวุ้นเขาอะแค่ขั้นสี่อะมันก็ไม่ได้ง่ายทุกคนนะ เปิดมาให้เก็บขั้นสี่มันก็ยากแล้วพอไปเก็บอาวุธขั้นห้ามันดันง่ายซะงั้น เออ นะ นี่อินะอยู่ข้างหน้าเรา นี่ก็
You remind
นี่ก็ไม่ต่างกันนะ เหมือนจะเก่งนะแต่นางแต่นางมีความมีความเก่งอยู่นะ คือนางสามารถ buff การโจมตีนางได้นะ นางจะ buff การโจมตีของนางได้สามรูปแบบนะทุกคน การโจมตีแบบหนึ่งคือการโจมตีที่จะเป็นการโจมตีแบบติดไฟ การโจมตีรูปแบบที่สองคือโจมตีติดน้ำแข็ง และการโจมตีอันสุดท้ายขั้นที่สามก็คือการโจมตีแบบติดสายฟ้า ผมก็ชอบเล่นนะ แต่ว่าคือนาง move list นางอ่ะ จะอธิบายยังไงดี มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งขนาดนั้นน่ะ มันดีตรงที่ว่านาง buff ตัวเองได้ นาง buff การโจมตีตัวเองได้ เอางี้ต้องลองไปเล่นดูผมนะต้องลองไปเล่นดูว่าสำหรับผมนะผมมองว่าบางท่านางก็ใช้ยากพอสมควรนะ เออบางท่านางมันก็ใช้ยาก บางท่านางคือนางต้องชาร์จอยู่กับที่อ่ะกว่าจะได้โจมตีจนสุดอ่ะ มันก็ทำให้ตัวเองเสียจังหวะเหมือนกัน นะ ถ้ามีพลังป้องกันสูงหรือเอฟเฟกต์พลังป้องกันคูณสองช่วยนี่ผมก็บอกเลยว่าเล่นยากนะทุกคน โอ้ซากสึฮอนดะ แล้วก็มีแม่ทัพธรรมดา เล่นในนี่เลยโอ้ยนี่ก็ buff ว่ะซากสึแม่ง buff มาว่ะมึง buff ทุกด่านที่มีมึงอ่ะมึงจะ buff อะไรนักหนาวะ มึง buff ทุกด่านนะตรงๆ ไม่ว่าจะด่านไหนต่อให้ยังไงมึงก็ buff เออนี่ลืมบอกไปว่ามาซัมนี้สามารถเล่นได้หลายสามารถเล่นระยะกลางนะไม่ไกลมากระยะมันไม่ได้ไกลมาก คือเหมือนกับว่าถ้าเรากด อาร์ หนึ่ง ค้างแล้วก็สี่เหลี่ยมไปเนี่ยมันเหมาะถามว่าเหมาะยังไงเหมาะกับการที่เราจะถอยไปตั้งหลักครับผมศัตรูโดนเนี่ยศัตรูจะบล็อกนะถ้าศัตรูบล็อกเนี่ยเราก็ค่อยๆเดินถอยหลังไปตั้งหลักก็ได้ น่ะ อุ้ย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 มันจะชักเอ้ากูขึ้นม้าผิดตัว ไม่ใช่ขึ้นม้าผิดตัวหรอกจะกดกระโดดแต่มันขึ้นม้าตัวอื่นซะงั้น น่ะ โอ้โหแม่งโคตรจะถึกเลยว่ะเฮ้ย มันถึกไปไหนวะ คือมันถึกมันคือมันอวยอะไรกันตั้งแต่ว่าคนทำเกมมันอวยตลอดอะเอาตรง มันถึกทุกด่านที่มีมันเอาตรงนะ ถามว่าเอ่อทาราคาสึเนี่ยเก่งจริงนะแกเก่งตัวมันเก่งจริง ถึงมันจะมีแค่ไม่กี่ท่าก็เหอะถึงจะมีแค่สี่ท่าแต่ว่าแต่ละท่าก็โกงๆทั้งนั้น นะ แค่ท่าที่สามารถทำลายการ์ดหรือสามารถโจมตีตูได้โดยที่ไม่สนการ์ดอะมันก็มีรวมกันแล้วสองท่าทุกคนนะเออโคตรขี้โกงเลย และโคตรจะแรงด้วย แถมมันมีความเกรียนด้วยว่านะมันสามารถบัฟตัวเองนะถ้าวิ่งชนศัตรูศัตรูจะกระเด็นนะทุกคนขอแค่เอาตัววิ่งไปโดนศัตรูศัตรูกระเด็นเลยนะ เออ แล้วก็แค่นั้นไม่พอนะแม่งปั๊มเกจมูโซโดยไม่ต้องกดโอได้ด้วยเออ ไอ้บ้ามันโกงไปไหน โคตรขี้โกงนะปั๊มหลอดปั๊มมูโซได้โดยที่เราไม่ต้องกด O อ่ะคือถ้าเรากด O ค้างอ่ะเราจะปั๊มได้มากสุดก็เกจเดียวใช่ไหมคนแต่ไอ้ทาคาสึฮอนดะ มันปั๊มทีเดียวขึ้นมาได้เลยอ่ะปั๊มได้จนเต็มหลอดอ่ะเออ อ่าโคตรขี้โกงเลย แต่ผมเก็บอาวุธมันมาเสร็จผมก็ไม่ได้เล่นมาเลยนะ มัวแต่ไปติดปัญหากับอาวุธชินเกนทาเคดะอยู่นะ ซึ่งขี้เกียจกลับไปอ่านได้นะขอพักก่อนเพราะผมเล่นชินเกนทาเคดะสิบตารวดทุกคนเพื่อปั้นตัวมันอะเพื่อให้มันเก็บได้ง่ายๆทีผมไปดูช่องของต่างชาติมาเขาเล่นยังไงไม่รู้เวลเขายังน้อยกว่าผมเลยอะเขาตีโคตรสบายตีโคตรสบายตีโคตรแบบ easy easy เลยผมแม่งปั้นไปเวลหกสิบห้าแล้วนะ แม่งยังแทบตาย ถามว่าศัตรูแทบตายอ่ะไม่อะผมแทบตายเออ ผมรู้เขาอัปเกรด skill เลยนะ ผมต้องไปศึกษาก่อนว่า skill ไหนดี นี่ครับผมเคลียร์พวกนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะปลดล็อกอาวุธแหละ Transport Unit มันจะขึ้นมาแถวๆข้างบนนั่นแหละแถวๆที่ผมอยู่ตรงนี้แหละนะ เราก็ไล่ตามมาที่ผมเลยนะซึ่งถ้าเราถ้าทุกคนเดินตามเล่นตามผมเนี่ยไล่ฆ่าตามที่ผม เดินเลยเนี่ยอุ้ย ถ้าทุกคนเล่นตามผมเลยนะในคลิปนี้มันก็เป็นตอนเราขึ้นมาเก็บเนี่ยไอ้ Transport Unit เนี่ยมันก็จะโผล่มาแถวๆนี้พอดี
Had a chance!
I bow to your skill.
I need help! Now!
I'll show you the pride of...
I'm gonna destroy you and take Japan for my own.
You've grown, little man, and now you plan to step right over me, do you? Well, I may be stout, but I can still give you one heck of a bout. Oh, the great task I've undertaken!
You never had a chance! Japan is mine! Japan wants to be mine!